เรียนเชิญครับผมสำหรับ FC สำหรับ ท่านผู้ติดตามเนาะหรืออาจจะเป็นนักลงทุนเนี่ยเรียนเชิญนะฮะสำหรับพื้นที่เกษตรหรือพื้นที่ที่ต้องการปลูกบ้านเนี่ยลองมาชมที่ดินแปลงนี้ดูก่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังสนใจในส่วนของที่ดินเปล่า หรืออาจจะเป็นที่ดิน ซึ่งเอาไว้ใช้ในยามเกษียณเนี่ยเรียนเชิญนะฮะที่ดินแปลงนี้ทั้งหมด6ไร่กับอีก294ตารางวา เจ้าของทรัพย์นะฮะเปิดราคาไว้ที่ 2,990,000นะฮะแล้วก็บ้านเนี่ยสร้างได้ประมาณสัก 30-40% เอง เนื่องจากว่าลูกชายไม่ได้มาอยู่ เจ้าของก็เลยมีความประสงค์ที่อยากจะขายเนาะแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นสระน้ำซึ่งสำรองน้ำเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้งแล้วน้ำในบ่อเนี่ยไม่เคยแห้งเลยนะเพื่อนนะส่วนปลาจะมีปลาจากธรรมชาติ แล้วก็แนวบ่อนู่นเลยฮะ ตามตะข่ายสีฟ้ามาเลยครับเนี่ยฮะ อยู่ในเนื้อที่ทั้งหมด6ไร่294ตารางวานะเพื่อนนะสำหรับเพื่อนที่มีความสนใจลองติดตามคลิปนี้ดูนะฮะ เพราะว่าราคาผมคิดว่าไม่แพง สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทำบ้านเนาะ ก็สำหรับเพื่อนพี่ๆที่กำลังมองหาบ้านเนาะซึ่ง เป็นบ้านสวนหรืออาจจะชอบอยู่ในแนวธรรมชาติท้องไร่ท้องนาเนี่ย บ้านหลังนี้เจ้าของมีความประสงค์ที่ต้องการจะขายเนาะเนี่ยนะฮะ เป็นบ้านโมเดิร์นเพิงหมาแหงนอันนี้เจ้าของเขาลงทุนทำไปประมาณ 300,000 แล้วนะเพื่อนก็คือพื้นเนี่ยอย่างหนาเลยปรากฏว่า บ้านหลังนี้ปรากฏ คุณพ่อเนาะ ต้องการจะทำให้ลูกปรากฏคุณลูกไม่มาอยู่ครับ ที่ดินแปลงนี้ทั้งหมด6ไร่นะเพื่อนนะ6ไร่กับอีก294ตารางวาเนี่ยนะฮะผมอยู่ที่ตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะเพื่อนนะให้เพื่อนชมแล้วด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนาส่วนขวามือเนี่ยก็จะเป็นบ่อปลาแล้วก็จะมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ฝั่งนู้นนะรู้สึกว่าจะเป็นคนจากลำพูน ก็คือหนีความวุ่นวายของในเมืองหลวงมาเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงถนนหน้าแปลงที่ดินนะฮะความกว้าง6เมตรนะเพื่อนนะก็รถเนี่ยสามารถวิ่งสวนกันได้เลยแล้วส่วนด้านบนเห็นไฟฟ้าไหมฮะก็แสดงว่าไฟฟ้าเข้าถึงแล้วน้ำเนี่ยจะเป็นประปาหมู่บ้านนะเพื่อนนะ นี่มีการเดินไฟเข้าไปในแปลงที่ดินแล้วนะฮะ นี่จะมีหม้อไฟอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะ ก็เจ้าของมีความประสงค์ต้องการจะขายเลยเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าคุณลูกไม่ได้มาอยู่แล้วแล้วก็ฝั่งนี้เพื่อนบ้านเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นทรงปั้นหยาอันนี้ก็เพิ่งจะทำนะฮะเป็นของเพื่อนบ้านฝั่งนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็วิ่งเข้าไปในส่วนของตัวอำเภอป่าซางได้ตรงนี้นะฮะ นี่แนวธรรมชาติปุดๆเลยแล้วก็แปลงที่ดิน บ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะฮะฝั่งนี้เลย ปึ๊บฝั่งนี้เลยนะฮะเป็นทิศที่ดีเลยเห็นไหม ส่วนความกว้างของแปลงที่ดินนะฮะ 12.6 เมตรนะครับ เนี่ยจากเสาเนี่ยนะฮะยาวมาถึงตรงนี้ มีแนวเขต ตรงนี้เลยเห็นไหม 12.6 เมตรเนาะ แล้วในส่วนของพื้นที่บ้านที่ผมลองวัดดูนะความกว้างแล้วก็ความลึก เนื้อที่ใช้สอยนะฮะ 133.92 ตารางเมตรนะฮะเนี่ยความกว้างตรงนี้นะฮะแล้วก็ลึกไป ลักษณะบ้านเนี่ยจะเป็นทรงโมเดิร์นนะส่วนแบบเนี่ยสำหรับเพื่อนที่ต้องการ จะมาสร้างต่อเนื่องจากว่าสนใจในบ้านหลังนี้ก็เจ้าของมีแบบให้เลย บ้าน ที่ทำในแบบนะฮะในส่วนของในแบบเนี่ยอยู่ที่2ห้องนอน1ห้องน้ำและ1ห้องครัวนะเพื่อนนะ แล้วก็พื้นเนี่ยเทอย่างดีเลยเมื่อกี้นี่ผมสังเกตดูแล้วโหคือทำแบบแน่นหนาเลยเนี่ยนะฮะ ลงทุนไปแล้วอยู่ที่ 300,000นะฮะผมได้สอบถามจากเจ้าของทรัพย์นะเนี่ยดูสิแล้วด้านบนจะเป็นโครงเหล็กเห็นไหมแล้วก็เป็นกระเบื้องลอนคู่ความสูงเนี่ยจากพื้นเนี่ยขึ้นเนี่ยประมาณ3 เมตรเลยนะเพื่อนนะเห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ห้องครัว เนี่ยก็ถ้าเพื่อนสนใจก็สามารถมาทำต่อได้เลยนะครับเนี่ยถ้าชอบในแนวธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนาฟังเสียงกบเสียงเขียดเนี่ยโอ้เรียนเชิญเลยแล้วก็ตรงเนี้ยถนนเนี่ยเป็นของเราเลยถนนตรงเนี้ยนะฮะ แล้วก็แปลงที่ดินของเราเนี่ยยาวไปเลยฝั่งนี้ก็ใช่นะครับถ้าเพื่อนต้องการที่ดินเพิ่มเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ถมซะหน่อยไว้ปลูกพืชปลูกผักหรืออาจจะไม่ถมก็ได้นะเพราะว่าตรงเนี้ยเจ้าของเขาเอาไว้ทำนาเจ้าของนี่คือทำนานะครับเนี่ย อันนี้เขาเพิ่งจะไถเนี่ยนะฮะแล้วก็2-3 วันที่ผ่านมาฝนมันก็ลงเนี่ยนะฮะก็จะมีน้ำขังอยู่แล้วก็แปลงที่ดินเนี่ยตรงเสาไฟเนี่ยนะฮะเจ้าของเดินเองนะเนี่ยสายไฟเนี่ยเดินไปถึงท้ายแปลงเพราะว่าท้ายแปลงเนี่ยจะมีบ่อปลาด้วยนะฮะ ย้ำเนื้อที่อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะก็เนื้อที่ ทั้งหมด6ไร่กับ294ตารางวาโฉนดแบ่งออกเป็น4ใบนะเป็นเจ้าของเดียวกันเลยนะฮะ นี่ถนนเนี่ยเป็นของเราเลยส่วนฝั่งเนี่ยเป็นของเพื่อนบ้านนะ ตรงนี้จะมีบ่อปลาแล้วก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยธรรมชาติปุดๆเลยนะ นี่ของเรานี่ยาวไปเลยครับแล้วข้างหลังจะมีบ่อปลานู่นนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินไปชมท้ายแปลงเมื่อกี้นี้ผมเอาโดรนขึ้นบินเดี๋ยวเพื่อนก็จะได้เห็นเนาะในส่วนของภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ช่วงหน้าฝนเนี่ยโหเหมาะเลยเพราะว่าตอนนี้ชาวไร่ชาวนาเนี่ย ไถนาหว่านข้าวเนี่ยเพื่อจะคอยฝนเนี่ยในช่วงนี้เนาะเพราะเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังอีกทีเห็นไหม บ้านสวยงามเลยปัญหาน้ำท่วมเนี่ยตัดทิ้งออกไปได้เลยนะเพื่อนนะไม่มีปัญหาน้ำท่วมแน่นอนนะ เห็นไหม โอ้ธรรมชาติปุดๆนี่เดี๋ยวเราเดินไปชมในส่วนของท้ายแปลงกันครับผม เดินมาเกือบจะสุดท้ายแปลงแล้วแต่ยังไม่ท้ายสุดนะเพื่อนนะ นี่เดินจากบ้านนะฮะเดินยาวมาเลยตรงเนี้ยเป็นถนนของเราอยู่ฝั่งเราเลยแล้วก็นาเนี่ยฝั่งเนี้ยเนาะก็เป็นในส่วนของเจ้าของทรัพย์นี่แหละซึ่งมาไถแล้วมาตีตมตรงนี้นะฮะส่วนไฟเมื่อกี้นี่ผมแจ้งเพื่อนแล้วเนาะเจ้าของก็เดินเข้ามาเอง และภายในแปลงมีการเจาะบาดาลแล้วนะฮะเจาะบาดาลแล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดิน มันจะไปสู่ตรงต้นมะพร้าวนะเพื่อนเห็นไหม นู่นน่ะยาวมานี่เลยนะฮะ นู่นจะมีเสาหลักตรงนู้นตรงต้นมะพร้าว แล้วก็ ในส่วนของบ่อปลาใช่ไหมเจ้าของก็มีการขุดบ่อปลาเนี่ยฝั่งเนี้ย บ่อใหญ่มากครับ ผมถามจากเจ้าของทราบว่ามีปลาไหมเขาบอกว่ามีครับ เนี่ยเขาขุดลึกน่าจะประมาณ5 เมตรได้ไหม ผมไม่แน่ใจนะ ประมาณเอานะ เห็นแกบอกว่า5 เมตรเนี่ย เป็นไงครับเพราะฉะนั้น ปัญหาในการ ทำไร่ทำนากลัวไม่มีน้ำเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยเพราะว่าเรามีบ่อที่เอาไว้เก็บกับน้ำแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็มีในส่วนของบ่อบาดาล1บ่ออยู่ตรงนู้นนะฮะบ่อบาดาลแล้วก็ที่นาตรงนี้นะเมื่อกี้นี่ผมโดนขึ้นบินเดี๋ยวเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นเนาะเนี่ยที่เป็นที่ว่างเปล่าตรงเนี้ย อันนี้เจ้าของเขาก็มาไถนะไปจนสุดนู่นเลยนะจะมีแนวเขต มีเสาหลักตรงนู้นนะดูตามมือผมไปเลยนะประมาณนี้แล้วก็มานี่ตรงนี้ก็ของเรานะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อซึ่งเจ้าของเขาพาผมเดินมาชมตะกี้เนี่ยนะฮะโอ้โห หน้ามากางเต็นท์มากเลยนะเพราะ ว่าในบ่อมันมีปลาไงเรือก็มีด้วยเนี่ยครับตัดปัญหาเรื่องน้ำไปได้เลยนะเพื่อนนะโอ้โหสุดยอดแล้วก็เครื่องเนี่ยนะ ใช้ได้นะผมลองสามเขาแล้ว อันนี้เป็นเครื่องน่าจะเป็นเครื่องรถไถมั้งผมว่าตัวนี้นะเห็นไหม เนี่ยดึงน้ำจากในส่วนของบ่อน้ำขึ้นมานู่นอ่ะไปสุดนู่นเลยเลาะไปนู่นเลยไปถึงแนวตะข่ายเขียวนะฮะ เนี่ยฝั่งเนี่ยของเราทั้งหมดเลยบ่อนี้เห็นไหมโอ้โหสุดยอดมากเลย แล้วน้ำไม่แห้งด้วยบ่อใหญ่มากๆเลยเห็นไหมมีเรือด้วยนะ โอ้สุดยอดเลย ย้ำราคานะเพื่อนนะราคาอยู่ที่ 2.99 นะฮะสำหรับเพื่อนที่มีความสนใจในส่วนของแนวเกษตรกำลังมองหาพื้นที่เพื่อจะปลูกบ้านเพื่อจะอยู่ในแนวเศรษฐกิจพอเพียงหรืออาจจะเอาไว้ใช้ชีวิตในยามเกษียณเนี่ยโอ้ยเรียนเชิญนะฮะเมื่อกี้นี่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยมีปลาฮุบด้วยนะโอ้โหสุดยอดอากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเพราะตอนนี้ก็น่าจะเกือบเที่ยง แล้วบ้านหันไปในทิศที่ด้วยเป็นทิศเหนือนะฮะ นี่ดูดิ เนี่ยบ่อไปนี่แล้วก็แนวเขตนู่นเลยตามที่ผมแจ้งนะ จะมีตะข่ายสีฟ้าเนี่ยยาวมานี่เลยนะ แล้วตรงนี้จะเป็นขอบบ่อเนี่ยของเราทั้งหมดเลย ฝั่งนี้เห็นไหมโอ้สุดยอดไหมครับ ย้ำพิกัดอีกครั้งนึงนะเพื่อนนะพิกัดอยู่ที่ตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะฮะ เนื้อที่ทั้งหมด6ไร่กับอีก294ตารางวาโฉนดแยกออกเป็น4ใบนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันเลยนะเพื่อนนะ สาเหตุในการขายเนื่องจากว่าคุณพ่อเนาะสร้างบ้านปรากฏว่าคุณลูกไม่มาอยู่คุณลูกไปอยู่จังหวัดอื่นเนื่องจากว่าไปมีครอบครัวทีนี้คุณพ่อเขาก็เลยหยุดไม่สร้างเลยเพราะว่าบ้านที่ผมไปถ่ายคลิปตะกี้เนี่ยให้เพื่อนชมเนี่ยอันนั้นอ่ะคุณพ่อเขาลงทุนไปประมาณ 300,000 แล้วนะฮะโครงสร้าง สำหรับเพื่อนที่มีความสนใจเนาะยกหู 080-147-6634 ID Line ก็เป็นเบอร์โทรเนี่ยแหละฮะ นี่เป็นไงครับโอ้โหบรรยากาศปุดๆนู่นน่ะเป็น ท้องไร่ท้องนาน่ะสุดแปลงนู่นเลยนะฮะเมื่อกี้นี่ผมโดนขึ้นบินก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมในส่วนของภาพมุมสูงก็ได้นะฮะ นี่เป็นไงฮะ สุดยอดไหม โอเคนะครับผม ส่วน ศูนย์ราชการตลาดสดสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอใช้ระยะเวลาในการเดินทางเพียงแค่10 นาทีนะฮะขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus นะครับแล้วผลิตภัณฑ์อื่นเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรของพี่ประกิตไว้สามารถคุยและก็สอบถามจากพี่ประกิตได้เลยโดยตรง โอเคนะฮะสวัสดีครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะเพื่อนนะ นี่สายไฟ แสดงว่าไฟมันเดินเข้ามาแล้วเห็นไหม แล้วก็ ตรงนี้ก่อนปิดคลิปให้เพื่อนชมตรงนี้อีกจักหน่อยแน่ ตรงเนี้ยเจ้าของเขาบอกว่าเขามาเจาะบาดาลไว้ตรงเนี้ยเนี่ย มีกุญแจล็อกอย่างดีเลยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องน้ำตัดออกไปได้เลยนะฮะเพราะว่าเรามีบ่อเพื่อสำรองน้ำเอาไว้ใช้แล้วบ่อไม่เคยแห้งเลย แล้วตรงเนี้ยก็มีการเจาะบาดาลไว้แล้วเพื่อสำรองน้ำเห็นไหมแล้วก็ตรงเนี้ยของเราเนี่ยคันนานี่ก็ของเรานะครับส่วนฝั่งเนี้ยเป็นของเพื่อนบ้านนะ นู่นน่ะไปสุดตรงนู่นน่ะเห็นไหม เพราะว่าเจ้าของเกษตรกรเนี่ยเอารถไถมาเพราะว่าแกทำนาด้วยไงเนี่ยไปสุดแนวเขตนั่นเลยเห็นไหม โอเคนะครับผม ไปก่อนละครับ